เคยรู้สึกไหมครับว่าการหาข้อมูลในโลกออนไลน์เนี่ย บางทีมันก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร แต่ถ้าเรามีทั้งแผนที่และเครื่องมือที่ใช่ล่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เราจะค้นหาข้อมูลแบบที่ผู้เชี่ยวชาญเขาทำกันได้ยังไง
หกร้อย ล้าน ใช่ครับ หกร้อย ล้าน นี่คือจำนวนผลการค้นหาโดยประมาณที่ Google แสดงให้เราเห็นเมื่อเราพิมพ์คำว่า เรียนรู้ความปลอดภัยทางไซเบอร์ นี่คือสภาวะข้อมูลท่วมของจริงเลยครับ ปัญหาจริง ๆ เลยไม่ใช่ว่ามีข้อมูลไม่พอ แต่อยู่ที่ว่าเราจะหาข้อมูลที่ใช่เจอได้อย่างไง ท่ามกลางข้อมูลมหาศาลขนาดนี้
และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เราจะก้าวข้ามจากการเป็นแค่ผู้ค้นหา ไปสู่การเป็นผู้ค้นพบที่สามารถกลั่นกรองและเข้าถึงแก่นของข้อมูลที่ต้องการได้จริง ๆ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคหรือเครื่องมือขั้นเทพต่างๆ นะครับ เราต้องสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาก่อน นั่นก็คือ ความสามารถในการประเมินแหล่งข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ
ประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือก่อนจะเชื่อข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีกระบวนการคัดกรองในใจเสมอ ลองใช้ checklist สี่ข้อง่ายๆ นี้เป็นเกราะป้องกันข้อมูลที่ไม่ถูกต้องดูครับ หนึ่ง. ใครเป็นคนเขียน เขาเชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริงหรือเปล่า สอง. เขามีหลักฐานอะไรมายืนยันไหม สาม. ข้อมูลมันดูเป็นกลาง หรือมีอคติแอบแฝงอยู่ และข้อสุดท้าย มีแหล่งข้อมูลอื่นที่น่าเชื่อถือที่พูดตรงกันหรือเปล่า
เอาล่ะครับ พอเรามีตัวกรองในใจแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาอัปเกรดทักษะการใช้ Search Engine กันบ้าง รู้ไหมครับว่า Google ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีฟีเจอร์ทรงพลัง ซ่อนอยู่เยอะมาก ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
นี่คือเหมือนสูตรโกงเกมสำหรับ Google เลยครับ ที่จะเปลี่ยนการค้นหาของเราไปตลอดกาล ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ตรงเป๊ะๆ แบบคำต่อคำ ก็แค่ใส่เครื่องหมายคำพูดครอบไว้ อยากหาข้อมูลจากเว็บที่เชื่อถือเท่านั้น ก็ใช้ cite อยากตัดคำที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ก็ใช้เครื่องหมายลบ และถ้าอยากได้ไฟล์นำเสนอ ก็ใช้ไฟล์ type ได้เลยครับ เทคนิคง่ายๆ แค่นี้แหละ แต่ช่วยประหยัดเวลาได้มหาศาลเลย
เมื่อเราเชี่ยวชาญ Google แล้วก็ถึงเวลายกระดับไปอีกขั้นครับ มาดูกันว่าเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์เนี่ยเขาใช้เครื่องมือลับอะไรในการสืบค้นข้อมูลเชิงลึกกันบ้าง
นี่คือ Shodan ครับ หรือที่บางคนเรียกว่า Google สำหรับแฮกเกอร์ แต่จริง ๆ แล้วประโยชน์ของมันมีมากกว่านั้นเยอะเลย เพราะมันช่วยให้เรามองเห็นอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตทั่วโลก ตั้งแต่เว็บแคม เราเตอร์ ไปจนถึงระบบควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรมเลยทีเดียว
ต่อมาคือ Censys ครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับ Shodan แต่จะเน้นไปที่การทำแผนที่สินทรัพย์ดิจิทัลขององค์กรโดยเฉพาะ มันช่วยให้เห็นภาพรวมเลยครับว่า องค์กรนั้นๆ มีเว็บไซต์ บริการหรือ host อะไรบ้างที่เปิดสู่โลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจสอบความปลอดภัย
ไม่แน่ใจว่าไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดมา หรือลิงก์ที่ได้รับมาเนี่ย ปลอดภัยหรือเปล่า แค่ส่งไปให้ VirusTotal ตรวจสอบครับ มันจะนำไฟล์หรือ U R L นั้นไปสแกนกับฐานข้อมูลแอนตี้ไวรัสกว่า หกสิบ ตัวในครั้งเดียวเลย เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญหลายสิบคนมาช่วยกันดูให้ทันที
นี่คือเครื่องมือที่ทุกคนควรลองใช้เลยนะครับ Have I Been Pwned จะบอกได้ทันทีเลยว่า อีเมลของเราเคยอยู่ในข้อมูลที่รั่วไหลออกมาจากที่ไหนบ้างหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนมักจะใช้รหัสผ่านซ้ำๆกัน ถ้าที่หนึ่งรั่ว บัญชีอื่นๆ ก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายด้วย
เวลาผู้เชี่ยวชาญเขาพูดถึงช่องโหว่ความปลอดภัยเนี่ย เขามักจะไม่อธิบายยืดยาวครับ แต่จะใช้รหัสที่เรียกว่า C V E ซึ่งมันก็เหมือนเป็นภาษากลางที่ทำให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัย ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ หรือฝ่าย ไอ ที เข้าใจตรงกันได้ทันทีว่ากำลังพูดถึงช่องโหว่ตัวไหน และนี่ก็คือหน้าตาของ C V E ของจริงครับสำหรับ Heartbleed Bug ในตำนาน จะเห็นเลยว่ามันมีคำอธิบายทางเทคนิคที่ชัดเจนว่าช่องโหว่นี้ทำงานยังไง และกระทบกับซอฟต์แวร์เวอร์ชันไหนบ้าง ข้อมูลตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากของการแก้ไขและป้องกัน
พอเรารู้รหัส C V E ของช่องโหว่แล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะทดสอบมันได้ยังไง คำตอบก็อยู่ที่นี่เลยครับ Exploit Database ซึ่งเป็นแหล่งรวมโค้ดและเครื่องมือสำหรับทดสอบช่องโหว่ เปรียบไปก็เหมือนคลังอาวุธสำหรับผู้เชี่ยวชาญ ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยของระบบนั่นเองครับ
ถึงตรงนี้เราก็ได้เดินทางจากการเป็นผู้ใช้ Search Engine ธรรมดาธรรมดา มาสู่การมีชุดความคิดและเครื่องมือที่พร้อมสำหรับการสืบสวนในโลกดิจิทัลแล้วนะครับ สรุปหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราเรียนรู้กันวันนี้ก็มี สาม ข้อครับ หนึ่ง. เริ่มต้นด้วยการประเมินข้อมูลเพื่อสร้างกรอบป้องกันทางความคิด สอง. ฝึกฝนเทคนิคการค้นหาขั้นสูงเพื่อกรองสิ่งรบกวนออกไป และ สาม. ใช้เครื่องมือเฉพาะทางเพื่อเจาะลึกในสิ่งที่ต้องการค้นหาจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคำถามไว้ให้คิดต่อกันนะครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีทักษะในการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องและลึกซึ้งแล้วคำถามก็คือ เราจะนำพลังนี้ไปใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าเส้นทางการเรียนรู้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นครับ